สวัสดีค่ะนักเรียนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 นะคะสำหรับวันนี้มาพบกับคุณครูเฟิร์นในรายวิชาดนตรีนาฏศิลป์กันอีกแล้วนะคะขออภัยนะคะลิ้นรัวไปนิดนึงนะลูกนะ วันนี้นะคะเราจะขึ้นบทที่ 4 กันแล้วนะคะเพราะว่าสัปดาห์ที่แล้วเราเรียนจบบทที่ 3 กันไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ สำหรับบทที่ 4 เนี่ยนะคะเราจะเรียนกันเกี่ยวกับการขับขานเสียงเพลงนั่นเองนะคะนั่นก็คือการขับร้องนั่นเองนะคะก่อนอื่นเรามาดูการขับร้องเพลงไทยกันก่อนนะคะ การขับร้องเพลงไทยเนี่ยนะคะก็จะมีหลักการฝึกขับร้องเพลงไทยนะคะดังนี้นะลูกนะก็คือ 1 ท่าทางในการขับร้องเนี่ยนะคะส่วนมากเนี่ยจะนั่งพับเพียบนะคะกับพื้นนะคะพร้อมกับสำรวมกิริยานะคะต่อไปข้อที่2นะคะก็คือศึกษาเนื้อหาของเพลงนะคะว่าเพลงเนี่ยนะคะมีการแบ่งวรรคตอนช่วงใดบ้างนะคะเพื่อที่เวลาขับร้องเนี่ยนะคะจะได้สอดคล้องกับจังหวะนะคะแล้วก็การหายใจของเรานั่นเองนะคะ ข้อที่3นะคะก็คือศึกษาความหมายของเพลงนะคะว่าเพลงเนี่ยมีความหมายแล้วก็สื่อถึงอารมณ์ใดนะคะเพื่อที่เราเนี่ยจะได้แสดงออกทางสีหน้านะคะแล้วก็สอดคล้องกับอารมณ์ของเพลงด้วยนั่นเองนะคะ ต่อไปนะก็คือขับร้องให้ถูกต้องตามจังหวะแล้วก็ทำนองของเพลงนะคะ ต่อไปข้ออะไรแล้วคะ ข้อที่ 5 นั่นเองนะคะข้อที่ 5 ก็คือ เปล่งเสียงนะคะถ้อยคำให้ถูกต้องชัดเจนนะคะออกเสียงพยัญชนะสระแล้วก็ควบกล้ำนะคะให้ถูกต้องตามหลักภาษานั่นเองนะคะต่อไปข้อที่ 6 นะคะนั่นก็คือเอื้อนเสียงนะคะให้สัมพันธ์นะคะกับจังหวะและทำนองของเพลงนะคะและก็มีความสม่ำเสมอกันด้วยนั่นเองนะคะ การฝึกขับร้องเพลงไทยเนี่ยนะคะอาจเริ่มจาก ฝึกขับร้องเพลงไทยจังหวะ2ชั้นก่อนนะคะซึ่งเป็นเพลงที่มีจังหวะปานกลางนะคะไม่ช้าแล้วก็ไม่เร็วจนเกินไปนะคะแล้วก็มีเสียงเอื้อนเนี่ยเพียงแค่เล็กน้อยนั่นเองนะคะ จังหวะ2ชั้นเนี่ยนะคะ ก็จะ ตี ฉิ่งนะคะถ้าสมมุติว่าเสียงฉิ่งเนี่ยนะคะให้เราปล่อยมือนะคะแต่ถ้าเป็นเสียงฉับเนี่ยให้เราตบมือนะคะฝึกเป็นจังหวะอย่างนี้ไปก่อนนะคะฉิ่งปล่อยมือฉับตีมือฉิ่งปล่อยมือฉับตีมือฉิ่งปล่อยมือฉับตีมือฉิ่งปล่อยมือแล้วก็ฉับตีมือนะคะ เดี๋ยววิธีการ ขับร้องนะคะเพลงจังหวะ2ชั้นหรืออะไรอย่างนี้นะเดี๋ยวครูจะพามาฝึกที่โรงเรียนนะคะมันจะง่ายกว่านะคะเพราะว่าเราจะได้รู้ด้วยเนาะว่าใครทำได้ใครทำไม่ได้นะคะแต่วันนี้ครูมีตัวอย่างนะคะของการขับร้องเพลงไทยเดิมมาให้นักเรียนฟังด้วยนะคะ
เออเอ
อันนี้เป็นตัวอย่างแบบพอสังเขปนะคะเห็นไหมเอ่ยว่าการขับร้องเพลงไทยเนี่ยนะคะจะมีการเอื้อนเสียงนะคะ แบบมีการเอื้อนเสียงเข้ามาในการขับร้องนะคะแต่ว่าถ้าเป็นเพลงสากลอะไรเงี้ยจะไม่มีการเอื้อนเสียงนะคะการเอื้อนเสียงคืออะไรการเอื้อนเสียงก็คือการเปล่งเสียง เป็นทำนองนะคะโดยไม่มีคำร้องนะคะเป็นเสียงเออเสียงเอยอือเอิงอะไรอย่างนี้นะคะ ต่อไปนะ เป็นการขับร้องเพลงไทยสากลนะคะ การฝึกขับร้องเพลงไทยสากลเนี่ยนะคะหลักการฝึกขับร้องเนาะก็จะมีดังนี้นะคะก็คือ 1. การขับร้องเพลงไทยสากลหรือเพลงสากลนะคะส่วนมากเนี่ยจะยืนร้องนะคะและแสดงสีหน้าท่าทางเข้ากับจังหวะทำนองและอารมณ์เพลงนั่นเองนะคะต่อไปข้อที่2นะคะก็คือศึกษาเนื้อร้องนะคะของเพลงนะคะว่ามีความหมายอย่างไรนะคะควรเน้นเสียงช่วงใดนะคะหรือว่าควรใช้สำเนียงหรือว่าเสียงร้องอย่างไรนั่นเองนะคะต่อไปข้อที่3นะคะก็คือ ขับร้องนะคะให้ถูกต้องนะคะตามเนื้อร้องนะคะจังหวะและก็ทำนองของเพลงนั่นเองนะคะต่อไปข้อที่4นะคะก็คือขับร้องให้เต็มเสียงนะคะแต่ไม่ใช่การตะโกนนะ ต่อไปข้อที่เท่าไหร่ละคะข้อที่5นะคะข้อที่5ก็คือเปล่งเสียงถ้อยคำออกมาให้ถูกต้องชัดเจนออกเสียงพยัญชนะสระแล้วก็ควบกล้ำนะคะให้เป็นไงเอ่ยถูกต้องตามหลักภาษานั่นเองนะคะต่อไปข้อที่เท่าไหร่แล้วนะ ข้อที่ 6 นั่นเองนะคะ ข้อที่ 6 ก็คือหายใจให้ถูกต้องนะคะ กับจังหวะของเพลงนั่นเองนะคะ ต่อไปข้อสุดท้ายนะคะก็คือหากต้องขับร้องบนเวทีนะคะ ควรรักษามารยาทนะคะ ในการขับร้องเพลงนะคะ เช่น แต่งกายสุภาพนะคะ พูดจาสุภาพกับผู้ฟังนะคะ ยิ้มแย้มแจ่มใส แล้วก็ไม่หงุดหงิดนั่นเองนะคะ สบตาแล้วก็กวาดสายตาไปยังผู้ชมให้ทั่วนะคะ ไม่หยอกล้อกับผู้ฟังมากเกินไปนะคะ อันนี้เป็นต้นนั่นเองเนาะ สำหรับตัวอย่างการขับร้องเพลงไทยสากลนะคะ คุณครูเฟิร์นก็มีตัวอย่างให้นักเรียนฟังด้วยนะคะ
ได้ยินเสียงแววดังแผ่วมาแต่ไกลไกล ชุ่มชื่นหรือไทยหวานได้จับป่า ฟังเสียงบรรเลงขับเพลงประสานจากทิพวิมานประทานกล่อมใจ ใกล้ยามเมื่อแสงทองส่อง ฉันคอยมองจ้อง ฟ้าเรื่องรำไร ลมโบกโบยมาหนาวใจ รอช้าเพียงไร ตะวันจะมาเพลิดเพลินหรือไทยฟังไก่ประสานเสียงกันดอกมะลิวันหวนกลิ่นรักคนมนทา โอในยามนี้เพลินหนักหนาแสงทองนวลผ่องนภาแสงเพลินอุราสำราญหมู่มวลวิหกบินพบมาแต่
อันนี้เนี่ยนะคะก็เป็นการขับร้องเพลงไทยสากลนั่นเองนะคะ นักเรียนสังเกตไหมว่ามันจะแตกต่างกับการขับร้องเพลงไทยปกตินะคะ หรือว่าเพลงไทยเดิมนั่นเองเนาะ เพราะว่าอะไรเอ่ย เพราะว่าการขับร้องเพลงไทยสากลเนี่ยนะคะ จะไม่มีเอื้อนเหมือนการขับร้องเพลงไทยเดิมนั่นเองนะคะ อันนี้คือข้อแตกต่างกันนะคะ นักเรียนอาจจะสงสัยนะคะว่าเพลงไทยกับเพลงไทยเดิมเนี่ย อ้าว มันแตกต่างมันแยกออกกันยังไง ทำไมมันถึงคนละชื่อคะครู ในเมื่อมันก็ใช้ภาษาไทยร้องเหมือนกัน ข้อแตกต่างของมันนะคะ ก็คือการขับร้องเพลงไทยเดิมเนี่ยนะคะ ก็คือเราจะใช้ดนตรีไทยในการบรรเลงนะคะ แล้วก็ใช้คำร้องนะคะ เป็นภาษาไทยนะคะ เนื้อร้องเนาะ เป็นภาษาไทยนั่นเองนะคะ แต่ว่าเพลงไทยสากลเนี่ย เราใช้ ภาษาไทยในการร้องก็จริงนะคะ แต่ว่าเราจะใช้ดนตรีอะไรในการเล่นคะ ดนตรีสากลใช่ไหมคะ มันก็เลยจะเป็นลูกครึ่งนั่นเองนะคะ ก็คือ เลยออกมาเป็นชื่อเพลงไทยสากลนั่นเองนะคะ เดี๋ยวคุณครูเฟิร์นเนี่ยนะคะจะทิ้งการบ้านนะคะ ไว้ให้ตรงท้ายคลิปนะคะ ให้นักเรียนอ่านคำสั่งนะคะ แล้วก็ทำตามได้เลยนะคะถ้าใครจดไม่ทันก็ stop คลิปนะคะ แล้วก็จดลงในสมุดก่อนนะลูกนะ แล้วค่อยทำนะคะ สำหรับวันนี้เนี่ยนะคะ คุณครูเฟิร์นก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ แล้วเจอกันใหม่สัปดาห์หน้านะคะ บ๊ายบาย